จริงๆด้วยทุกคนนะครับจังหวะนี้ก็สเปรย์ไปครับจังหวะนี้อย่าให้เขาตั้งตัวนะครับเพราะว่าคนที่เขาลงมาใหม่อ่ะปืนชมไปจังหวะนี้ได้ยินเสียงปืนนะครับโอเคครับอีกหนึ่งตัวนะจังหวะนี้วิกเตอร์ครับพยายามสเปรย์ไปไกลครับสเปรย์ไปครับสเปรย์ไปครับถ้าชิดไม่ได้ไม่ต้องชิดนะครับคุณผู้ชมนะเพราะว่าปืนเราค่อนข้างเสียเปรียบนะครับปืนลั่นเร็วลูกหมดเร็วด้วยนะครับจังหวะนี้รอยเท้าประชิดโอเคครับเปิดก่อนนะครับเปิดไป โอเคหล้มหนึ่งข้างหลังอีกตัวน่าจะเป็นตี้เดียวกันปะ น่าจะตี้เดียวกันนะครับเพื่อนผมยิงอยู่โอเคล้มสอง
Godlike. Double kill. Godlike.
double kill ไปคือตัวที่เราเอ้ยมันกลับมาว่ะโอ้โหคิดว่าจะหนีไปซะแล้วกลับมาทำไมครับโอ้โหถ้านี่หนีไปนี่ก็รอดแล้วนะครับทุกคน โอเคครับก็หนึ่งเลยก็สวัสดีน้องๆหนูๆทุกท่านด้วยนะครับแล้วก็เราชาว BloodStrike ทุกคนนะฮะวันนี้ยินดีต้อนรับครับเข้าสู่ช่องพี่อาร์มอีกเช่นเคยครับวันนี้ก็เราเล่นกันในช่วงต้นซีซั่นนะครับได้ข่าวว่ามันจะตึงใช่ไหมเพราะว่าเราปรมาจารย์หรือว่าเจ้าปีศาจเนี่ยเขา re-rank มาแล้วนะครับเรามาดูนะครับว่าจะตึงสักแค่ไหนนะครับมีน้องๆหนูๆหลายคนเนาะที่ทักพี่อาร์มเข้ามาในช่องนะบอกว่าเฮ้ยมันตึงจังพี่อะไรประมาณนี้เดี๋ยวลองมาดูครับว่าพี่อาร์มจะเล่นได้หรือเปล่านะครับไป
Head to the target.
ก่อนอื่นเดี๋ยวขอหาปืนก่อนนะครับทุกคน <laughs> จังหวะนี้ขอปืนอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ปืนคอพี่อาร์มไม่ถนัดเลยนะโอเคครับแก๊กซิก อันนี้ถือว่าโอเคเลยนะครับแล้วก็ไปเดี๋ยวเราไปหาอีกปืนโอ้โห ปืนนี้พี่อาร์มไม่ชอบมากเลยนะครับเพราะว่าเป็นปืนเคาะ
Weapon here.
ตรงนี้มีรอยเท้าชิดเรานะครับด้านซ้ายเนาะพยายามฟังเสียงรอยเท้าของศัตรูนะครับจังหวะนี้ เห็นแล้วครับสเปรย์ครับหนึ่งตัวโอเคครับ จังหวะนี้ก็เดี๋ยวไปหาเงินจากคู่ต่อสู้นะครับพยายามหาเงินให้ได้เยอะๆนะครับตรงนี้ M4 นะครับโอเคนะสวย ตรงนี้ก็พยายามคิดว่าเราเนี่ยมาล่านะครับแต่ว่าถ้าตายหรือแพ้ก็ไม่เป็นไรนะครับนั่นคือประสบการณ์ของเรา เนาะ
Vehicle here.
สำหรับคนไหนที่อยาก เล่นแล้วก็รู้สึกว่าให้เก่งขึ้นนะให้พัฒนาตัวเองขึ้นนะครับ
Head over here.
ไป ตรงนี้ตรงกลางน่าจะมีตัวนะครับ ผมคิดว่ามันน่าจะลงที่เก่ามันมาจริงๆด้วยทุกคนนะครับจังหวะนี้ก็สเปรย์ไปครับจังหวะนี้อย่าให้เขาตั้งตัวนะครับเพราะว่าคนที่เขาลงมาใหม่อ่ะปืนเขายังไม่พร้อมนะครับทุกคนนะสวยครับตัวนี้ซ้ำไปเลยนะครับเดี๋ยวเขาปั๊มยานะ ไปเราได้หนึ่งตัวแล้วครับ ไม่แน่ใจว่าตัวที่ลงมาจะเป็นตัวเดิมหรือเปล่านะครับเพราะว่า เขาเพิ่งโดนเก็บไปตอนแรกเนาะแล้วเขาก็กลับมาลงอยู่ที่เดิมด้วยนะครับคิดว่าเขาน่าจะแขนอยู่พอสมควรนะครับ แต่ว่าตรงนี้ก็ถือว่าดีนะเขาลงมาแล้วก็ให้เราเนี่ยได้ปั๊มเงินนะครับเก็บทองเยอะๆครับเราจะสามารถ UAV ได้เนาะ ตรงนี้ก็รู้สึกว่าไม่ได้ตึงอะไรนะครับ รีแรงมาใหม่นะครับแต่ว่า ถ้ามีปรมาจารย์จริงๆเลยหรือว่าคนที่เขาเคยเป็นปีศาจมาแล้วครับ
This is a good spot.
อาจจะมี การตึงเกิดขึ้นเนาะเฮ้ยข้างหน้ามีตัวว่ะ ตรงนี้ก็พยายามหาระยะยิงที่เรามั่นใจนะครับแล้วก็เปิดไปเลยนะทุกคนนะถ้าเรายิงในระยะที่ไกลเกินไป M4 ไม่ไหว นะ
Squad wiped out.
ทุกคน เพราะว่า M4 อ่ะมันยิงไกลแล้ว damage มันไม่ถึงเว้ยถ้าเราเปิดจุดเราแล้วอ่ะเราต้องยิงคู่ต่อสู้ครับให้ล้มนะถ้าไม่ล้มเนี่ยเราล้มเองนะคุณผู้ชมไปจังหวะนี้ได้ยินเสียงปืนนะครับโอเคครับอีกหนึ่งตัวนะจังหวะนี้วิกเตอร์ครับพยายามสเปรย์ไปไกลครับสเปรย์ไปครับสเปรย์ไปครับถ้าชิดไม่ได้ไม่ต้องชิดนะครับคุณผู้ชมนะเพราะว่าปืนเราค่อนข้างเสียเปรียบนะครับปืนลั่นเร็วลูกหมดเร็วด้วยนะครับจังหวะนี้สวยไหมโอเคครับล้มนี่ไปซ้ำเลยนะครับเดี๋ยวเขาจะชุบขึ้นมานะ พยายามหาปืนคู่ใจสักกระบอกนะครับตอนนี้ผมขอเป็น AK no scope เลยกันแล้วครับ เพราะ AK เนี่ยค่อนข้างที่จะแรงนะประมาณ7นัดมั้ง 6-7 เม็ดนี่ก็ถือว่าล่วงได้แล้วนะทุกคนนะ ยิงได้ทั้งกลางไกลนะครับแล้วก็ใกล้นะยิ่งแรงเลยนะครับ damage ยิ่งแรงนะครับบอกเลยนะ AK นะ ไปแล้วก็วิกเตอร์เนี่ยมันเป็น ปืนที่ระยะไกลไม่แรงนะ
Weapon here.
damage ไม่ค่อยจะมีนะครับเป็นปืนใกล้เอาไว้เปิดเกราะซะมากกว่านะครับแต่ AK เนี่ยยิงทะลุไปเลยนะเฮ้ยซ้ายมือมีตัวนี่ไงนี่อ่ะล้มไม่ดีเห็นไหมทุกคนโอ้โห 6-7 เมตรทุกคนแม่งล้มแล้วเว้ย AK อ่ะโคตรแรงนะผมบอกเลยนะ น่าจะเป็นแรงสุดละมั้งในปืน ไรเฟิลจู่โจมนะครับปืนกลหนักนะโอเคได้สีม่วงมาโอเค no scope ครับ เพราะว่า AK ใส่ scope นะผมจะไม่เล่นนะครับเพราะว่ามันขึ้น scope ช้าครับ
Head over here.
แล้วก็ความคล่องตัวไม่ค่อยมีนะครับจังหวะนี้อีกหนึ่งตัวล้มไหมล้มไหมเพื่อนตามครับจังหวะนี้ให้เพื่อนเล่นนะ โอเค เรายิงไม่ได้เพื่อนให้เพื่อนเก็บไปก็ได้ครับ เป็นปืนที่แรงนะตัวนี้ก็มีอยู่150นัดถือว่าโอเคเลยทีเดียวนะครับ ไปอันนี้ก็เป็นปืนกลหนักนะครับที่มี damage ค่อนข้างสูงนะครับเอ้ยข้างหลังเราใครยิงวะนี่ไงนี่ไงโอ้โหยิงพี่ยิงต่อตูดข้างหลังล้มไปดีครับนี่โอเค ไปตอนนี้เกาะม่วงนะครับซัดไป7 kill แล้วผู้ชมนะอันนี้ก็เป็นเกมแรกนะที่เป็นเกมแรกเลยครับคุณผู้ชมนะต้นซีซั่นนะครับไปเดี๋ยวเราลองไปดูกันครับว่าพี่อาร์มจะเก็บได้กี่ตัวนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะ จะพยายามยิงแบบให้มันที่สุดนะครับให้คุณผู้ชมนะเอาใจคุณผู้ชมให้มากที่สุดนะครับเดี๋ยวพี่อาร์มจะวิ่งหาเลยนะ ไปครับ ตอนนี้เดี๋ยวนะมีรอยปืนอยู่ด้านซ้ายอยู่กับเพื่อนเราโอเคเพื่อน mark มีตำแหน่งอยู่นะ เพื่อนน่าจะเก็บแล้วปะ โอเคจะลองเลือกเอานะครับจะชอบแบบบ้าระห่ำแบบแรงๆอย่าง AK แบบนี้ก็เลือก AK ได้เลยครับแต่ว่าถ้าเลือกแบบ เฮ้ยชอบสเปรย์ระยะกลางๆแล้วแบบให้สเปรย์มันนิ่งๆไม่ดีดมากก็คือว่า SCAR นิ่งกว่า AK นะครับแต่ว่าถ้าจะไปชี้ระยะใกล้ๆเนี่ย AK จะแรงกว่านะครับ ไปชอบแบบแรงๆหรือว่าชอบลั่นเร็วอันนี้ก็ให้เลือกเอาเลยนะครับ แต่ ว่าถามว่ามันเบามากไหมก็ถือว่าไม่เบามากนะครับสำหรับ
This is a good spot.
SCAR นะถือว่าเป็นปืนหนึ่งที่ยอดฮิตอยู่นะครับ ในตอนนี้นะ อนาคตนี่ได้ข่าวว่า M4 จะ buff มานี่มามี skin เข้ามาใหม่แล้วครับ จะมาขาย skin ใหม่นะครับskin แห่งอนาคตนะครับตอนนี้มีตัวนะสเปรย์ไปครับสเปรย์ไปมันจะยิงยากหน่อยนะครับเพราะว่าระยะนี้ค่อนข้างไกลแล้วนะ ไปเฮ้ยข้างหลังมีรอยเท้าประชิดโอเคครับเปิดก่อนครับเปิดไป โอเคหล้มหนึ่งข้างหลังอีกตัวน่าจะเป็นตี้เดียวกันปะน่าจะตี้เดียวกันนะครับเพื่อนผมยิงอยู่โอเคล้มสอง double kill ไปคือแล้วตัวที่เราเอ้ยมันกลับมาว่ะโอ้โหคิดว่าจะหนีไปซะแล้วกลับมาทำไมครับโอ้โหถ้าหนีไปนี่ก็รอดแล้วนะครับทุกคนนะโอ้โหฆ่าตัวตายเลยเหรอจิตใจทำด้วยอะไรอ่ะคือยิงล้มแล้วแม่งกดขาดใจตายไปเลยเว้ย นะเขาน่าจะอยากกระโดดใหม่หรือเปล่านะครับรีบกระโดดใหม่เนาะอะไรในนี้ <laughs> กดไม่ ให้เพื่อนช่วยเนาะเขาอาจจะไม่มีเพื่อนอยู่แถวนี้นะเพราะคนไหนที่เล่นไม่ได้เลยนะครับเห็นทักเข้ามาในช่องผมค่อนข้างเยอะเนาะแล้วก็เพจนะครับทักมาว่าเล่นไม่ได้เลยครับเพราะว่ามันยากเหลือเกินอะไรบอกมีตัวข้างหน้า
This is a good spot.
โอเคครับระยะเอากลางๆนะทุกคนนะกลางๆที่มั่นใจว่ายิงได้ครับโอเคเกาะโอ้โหเขายิงโดนผมประมาณ3เม็ดนะเนี่ย ถ้าเกาะรถเพื่อนเรา <laughs> ปืนลั่นผมยังชอบปืนลั่นใส่เพื่อนซะด้วย ยิงโดนเราประมาณ3เม็ดนะแต่ว่าปืนนี่ น่าจะเบานะ
Head over here.
รู้สึกว่าเกาะผมไม่ค่อยแตก เลย
This is a good spot.
ไปครับ UAV ดูครับเดี๋ยวเราไปหาศัตรูอีก ตรงไหนกันนะค่อนข้างไกลเลยนะอยู่คนละจุดเลยอ่ะขอบวงนะน่าจะเหลืออีกแค่ไม่กี่ตัวแล้วนะทุกคนนะ ศัตรูน่าจะประมาณอีก3คนนะครับเพราะว่าตีเราเนี่ยเหลือครบ4คนเลยนะครับ เราเนี่ยมีเงินนะครับที่จะ UAV นะครับหรือว่าจะเรียกร้านค้า drop out นะครับ loadout ต่างๆนะครับ เป็นร้านค้าแบบเฮ้ย drop มานะครับไม่ว่าจะเป็นรถนะครับตรงนั้นมีตัวโอเคครับตามไปครับตัวนี้เจ็บมากเจ็บมากครับสเปรย์ไปครับ อันนี้เป็นระยะไกลนะครับคุณผู้ชมนะมันก็จะยิงยากหน่อยนะ จังหวะนี้ก็ตามไปเลยครับตัวนี้โล่เขาอาจจะยังไม่ฟื้นฟูนะครับไป แต่ว่าผมประชิดตัวได้โล่เนี่ยอาจจะทำการฟื้นฟู reload แล้วนะแต่ว่าเลือดเขาอาจจะยังไม่พอนะครับ รอยเท้าเสียงเท้าอยู่ด้านขวาโอเคโอ้โหเกือบแล้วนะเราถ้าวิ่งเลยไปนี่ผมอาจจะโดนแล้วนะผมอาจจะโดนแบบตุยหลังแล้วนะครับเสียเชิงชายเลยนะ <laughs> เอาดอดไปดิเอาดีเอาดีเดี๋ยวดอดไปครับเดี๋ยวมาลองเตะประตู <laughs> โชว์ท่าเท่สักหน่อยนะครับผู้ชมนะ ไปในวันนี้ก็โชว์ท่าเท่เรียบร้อยครับเดี๋ยวลองเก็บเงินจากผู้ต่อสู้ ตรงนี้มีตัวไหมไม่น่าจะมีนะครับเดี๋ยวลองUAV สักรอบนะครับตอนนี้เหลือ 5,000 นะครับ เดี๋ยวลองหาเช็ค map ตัวก่อนโอเคอยู่ด้านหลังนะครับ1ตัวอย่าลืมนะครับว่าผู้เล่นที่เก็บแรงนะครับเขาก็จะชอบนะครับลงขอบวงเหมือนกันนะครับ ก็จะค่อยๆไต่มาเรื่อยๆนะครับอะไรประมาณนั้นเนาะแล้วแต่สไตล์การเล่นนะครับจะเก็บแรงหรือจะบู๊นะครับอะไรประมาณนี้ โอเคข้างหน้ามีเสียงเท้านะครับ ข้างหน้ามีเสียงเท้าตรงที่ผม mark map ไว้เนาะโอเคเห็นแล้วนะครับจังหวะนี้สเปรย์ไปเลยครับเราได้เปรียบนะ AK โอเคครับล้มก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการเล่นเนาะ BloodStrike นะครับก็อยากเก่งขึ้นนะครับทำยังไงนะครับแนะนำครับให้ลงไปล่าเลยนะครับต่อให้เราจะล่าแล้วเราจะแพ้นะครับเราจะเสียเปรียบเสียเชิงต่างๆนะครับแต่ว่าแน่นอนครับเราจะได้ประสบการณ์กลับมาอย่างแน่นอนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนะครับประสบการณ์การจุ๊บประสบการณ์การฆ่าต่างๆนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นกำไรของเราแล้วนะครับที่เราได้เลือกเล่นนะครับมีความกล้าที่จะเล่นนะครับ สำหรับนี้ก็ อ่ะเลื่อนมาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็แพลตินัม1นะครับหลังจากที่ผมรีมาจากปรมาจารย์เนาะก็ประมาณนี้นะครับคนไหนที่อยากเล่นเก่งอย่าลืมล่าครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์พี่อาร์มด้วยล่ะบ๊ายบาย